มือใหม่เลือกหุ้นปันผลยังไงไม่ให้พลาดเรามาดูกันนะครับ เวลาเราจะเลือกหุ้นปันผลเนี่ยนะครับเราควรจะไปเลือกจากกลุ่มที่มันเป็นหุ้นที่ค่อนข้างจะปลอดภัย ซึ่งตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขามีการจัดอันดับไว้ให้เราชื่อว่าหุ้น Set HD หรือหุ้น Set High Dividend นะครับเวลาเราเข้าก็คือเข้า Google แล้วก็พิมพ์เลยนะครับ SET HD High Dividend ในนี้เนี่ยนะครับมันจะมีทั้งหมด 30 ตัวที่ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเขาเลือกมาให้เราแล้วว่าเป็นหุ้นที่ High Dividend คือเงินปันผลเนี่ยสูง แต่ว่าใน 30 ตัวเนี่ยนะครับมันจะมีหุ้นที่เรียกว่าโภคภัณฑ์ปนอยู่ ซึ่งหุ้นโภคภัณฑ์เนี่ยเป็นหุ้นที่มีความเสี่ยงค่อนข้างสูง เพราะว่าผลประกอบการเนี่ยนะครับมันจะไม่แน่นอน บางปีกำไรเยอะ บางปีกำไรน้อย บางปีก็อาจจะขาดทุน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางปีเนี่ยหุ้นโภคภัณฑ์อาจจะให้เงินปันผลที่สูง แต่ว่าถ้าไอปีไหนนะครับเงินปันผลมันลดลงก็อาจจะมาจากการที่กำไรเนี่ยเขา drop ลง แล้วถ้าเกิดว่ากำไร drop ลงแรงๆนะครับซึ่งโภคภัณฑ์มีโอกาสที่กำไรจะ drop ลงแรงมากและอาจจะขาดทุนด้วยเนี่ยราคาหุ้นมันก็อาจจะมีโอกาสปรับตัวลดลงมาด้วยนะครับเรามาดูว่าใน 30 ตัวเนี่ยมีตัวไหนที่เราควรจะหลีกเลี่ยงบ้างนะครับก็เลื่อนมานะครับตัวแรกคือตัวบ้านปูอันนี้เกี่ยวกับถ่านหินเพราะฉะนั้นเป็นโภคภัณฑ์ตัวนี้ก็ไม่ควรยุ่งนะครับต่อมาคือ BCP ตัวนี้เป็น บางจากก็เป็นโรงกลั่นก็ถือว่าเป็นโภคภัณฑ์เหมือนกันก็ความเสี่ยงสูงเช่นเดียวกันนะครับต่อไปคือตัวปตท.สผ.นะครับอันนี้ก็เป็นสำรวจและขุดเจาะน้ำมันอันนี้ก็ถือว่าเป็นโภคภัณฑ์อันนี้ก็ควรจะหลีกเลี่ยงไว้ก่อนปตท.จริงๆถือว่าเป็นโภคภัณฑ์เหมือนกันแต่ว่าเขาทำธุรกิจหลายอย่างนะครับเพราะฉะนั้นบางช่วงธุรกิจนี้ดีธุรกิจนี้อาจจะไม่ดีธุรกิจนี้ไม่ดีธุรกิจนี้อาจจะดีก็อาจจะช่วยคานกันได้นะครับต่อไปคือตัวRCL อันนี้เป็นกลุ่มสายเรืออันนี้ก็เป็นโภคภัณฑ์เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นกำไรก็อาจจะมีโอกาสผันผวนได้ทัสโก้ทำพวกยางมะตอยนะครับตัวนี้ก็ผันผวนเหมือนกันเป็นโภคภัณฑ์เหมือนกันนะครับก็ตัวสุดท้ายนะครับคือตัวท็อปหรือว่าตัวไทยออยล์อันนี้ก็เป็นโรงกลั่นคล้ายๆกับตัว BCP ก็ต้องถือว่าเป็นตัวที่มีความผันผวนค่อนข้างสูงโอเคพอตัดไอ้พวกนี้ออกไปเนี่ยนะครับทั้งหมดในนี้เนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นหุ้นปันผลที่มือใหม่เนี่ยนะครับอาจจะเลือกไปลงทุนเพื่อจะรับเงินปันผลได้แต่ทีนี้เวลาดูปันผลเนี่ยต้องดูอย่างอื่นประกอบสมมุติว่าเราไปดูเรื่องมาสักตัวหนึ่งคือตัว TCAP ก็แล้วกันเราเข้าไปที่ตัว TCAP นะครับสิ่งที่เราควรจะดูก็คือว่าเฮ้ยไอตัวที่มันจ่ายปันผลเนี่ยมันควรจะดูย้อนหลังกลับไปด้วยว่าเงินปันผลที่จ่าย5 ปีมาเนี้ยมันจ่ายสม่ำเสมอไหมเพราะว่าเราซื้อเนี่ยนะครับลักษณะคือเราอยากได้ dividend เงินปันผลเพราะฉะนั้นเงินปันผลที่จ่ายควรจะต้องสม่ำเสมอด้วยย้อนกลับไป5 ปีเนี่ยนะครับอาจจ่าย 7.95% 7% 6.26% 6.34% 6.7% เพราะฉะนั้นดูตามหน้าเสือตรงนี้แล้วอย่างเนี้ยถือว่าใช้ได้เพราะฉะนั้นวิธีการเลือกหุ้นปันผลสำหรับมือใหม่คือแบบนี้นะครับคือไปเลือกเอาใน Set HD 30 ตัวหลังจากนั้นเนี่ยตัดตัวที่เป็นโภคภัณฑ์เนี่ยออกไปแล้วเราชอบตัวไหนเราลองเลือกขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดเข้ามาดูในงบการเงินว่าเงินปันผลที่จ่ายย้อนหลังกลับไป5 ปีย้ำนะครับย้อนหลังกลับไป5 ปีต้องจ่ายแบบสม่ำเสมอด้วยครับ